รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ระดมเจ้าหน้าที่ค้นหาชิ้นส่วนรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุยิงผู้รับเหมาชาวสุราษฎร์ธานี หลังจากที่สืบทราบว่ามีการชำแหละทำลายหลักฐานทิ้งสระน้ำในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง ใกล้บ้านพักของหนึ่งในผู้ก่อเหตุค่ะ นักประดาน้ำและเจ้าหน้าที่กว่า 30 นายร่วมกันตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมในสระน้ำขนาดใหญ่ ใกล้กับสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่หมู่ 1 บ้านบางนา ตำบลวังมะปราง อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง หลังจากที่สืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นชำแหละชิ้นส่วนรถยนต์เก๋งที่ใช้ก่อเหตุมาทิ้งไว้ หลังจากที่ยิงนายสมพรสินธรผู้รับเหมาก่อสร้าง และนักธุรกิจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียชีวิตหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาและเก็บกู้ของกลางนานกว่า 8 ชั่วโมง พบชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์รวมกว่า 20 ชิ้นค่ะ โดยสระน้ำดังกล่าวห่างจากบ้านพักของนายธรรมรินทร์แสงฮีรัน หนึ่งในทีมผู้ร่วมวางแผนฆ่าราว 1 กิโลเมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้ชิ้นส่วนมาได้เกือบทั้งหมด โดยเฉพาะตัวเครื่องยนต์และเลขตัวถังรถ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดีที่จะออกหมายจับตัวผู้บงการค่ะ
พถเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ จะดูร่องรอยกระสุนนะครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็นใช้ในการกระทำความผิดนะครับ แล้วก็จะเก็บชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนเพื่อให้พถไปพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่รถคันนี้ยืนยันว่าเป็นรถที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 กล่าวว่าหลังเกิดเหตุสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว แต่ยังมีผู้ต้องหาที่ร่วมกันกระทำผิดและสนับสนุน รวมถึงผู้บงการที่ยังต้องติดตามตัวมาดำเนินคดี ซึ่งระหว่างนี้นะคะ ต้องติดตามค้นหาหลักฐานให้รัดกุมค่ะ โดยขณะนี้สำนวนคดีสมบูรณ์ทั้งพยานหลักฐานและพยานวิทยาศาสตร์คืบหน้าไปกว่า90%ค่ะ